ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้พาทุกคนเนี่ยมาเล่น map Escape Scary Obby นั่นเองนะทุกคนเป็นแบบที่ Obby ที่แบบว่ามีความน่ากลัวนะครับทุกคนนะ ซึ่ง ตรงนะ ก็จำชื่อแบบไม่ค่อยได้เหมือนกันทุกคนมา เดี๋ยวจะลองให้คุณผู้ชมไปดูกันเลยดีกว่าเนาะซึ่งแบบนี้เนี่ยมันก็ เป็นแบบ obby ที่แบบน่าจะอยู่กับเรามานานอยู่เหมือนกันนะทุกคนโอเคมาซึ่งก็ยังไม่ได้เล่นเลยทุกคน อันนี้เนี่ยเหมือนเขาจะให้เราทำอะไรเอ่ย แล้วนี่มันเหมือนเป็นรูปปั้นนะทุกคนรูปปั้น แต่เราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะครับ ทุกคนนะ เราจะต้องไปประตูนี้หรือเปล่านะ แต่รู้สึกว่ามันจะมืดมากๆนะทุกคนเราทำการเปิดไฟฉายก่อนละกันเนาะทุกคนเพราะว่าจะช่วยเราเนี่ย ไปทางที่เราต้องการได้มากขึ้นเนาะ กดตรงนี้ใช่ไหม นี่ไงทุกคนไฟมันมาแล้วนะครับ ทุกคนดีมากๆเลยทุกคนไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าเนาะ กดแล้วครับโอเคมาทุกคนตอนนี้ก็คือกลับไปที่เดิมก่อนเนาะเพราะเราต้องไป เนี่ยทุกคนมันไปได้แล้วนะครับทุกคนโอเคเนาะ ตอนนี้ก็คืออยู่ในห้อง stock room รู้สึกว่าจะห้ามโดนพวกนี้นะครับ ถ้าโดนแล้วเราก็จะลดด้วยนะครับ แต่คือจะไม่ตายหรอกแต่แค่เลือดจะลดเฉยๆ โอ้โห ตุยเลย โอเคมาทุกคนตอนนี้ก็คือถึงแล้วนะครับ โอเคมาทุกคนกดก่อนเลยเนาะ มันมืดมากเลยนะครับ ทุกคนตอนนี้คือแบบมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ น่ากลัว โอ๊ย ทำไมอ่ะ เมื่อกี้คือเหมือนกดแล้วนะ กด หรือว่ามันต้องรีบไปใช่ไหม โอเค สงสัยเมื่อกี้เราช้าไปหน่อยนะครับทุกคนมันก็เลยแบบว่าตุย เราจะมาอยู่ที่ Funny Game One ไหนดูซิมันจะเป็นยังไงเอ่ย มันมีข้อความมาขึ้นมาตลอดเลยอ่ะทุกคน ทำไงดีทำไงดี เปิดไฟฉายก่อนไหม ว่ามันจะช่วยอะไรได้บ้าง มันจะไม่มีตัวอะไร เฮ้ย มันมาแล้ว เดี๋ยวนะ แล้วเราจะไปไหนกันดีอะไปทางไหนดีอะที่แบบจะทำให้เราเนี่ยรอดจากมันได้ ไปทางไหนดีวะทุกคน ทางนี้แล้วกัน โอ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว ทุกคนรู้สึกว่ามันมีทางไปให้เราไปต่อกันทุกคน โอ้โห มีทางเยอะแยะไปหมด เฮ้ยทุกคนนี่เขามีทางบอกให้เรา แบบนี้สิ โอเคมาทุกคน หวังว่าจะไม่โดนหลอกแล้วกันเนาะ โอเค รีบไปก่อนดีกว่า นี่ไงทุกคนออกมาได้แล้ว เย้ มาทุกคน กว่าจะออกมาได้นะครับ โอ้โห ทางมีแบบเยอะมากๆเนาะทุกคนแบบ มันมีท้ายเราไปต่ออีกแบบเยอะเลยไง ก็เลยต้องแบบเสียเวลาเดินต่อไปอีก ก็น่าใช้ได้เลยแหละทุกคน มา รู้สึกเหมือนว่า มันไม่มันแบบมันมีอะไรบางอย่างที่แบบไม่สามารถที่จะ ยืนอยู่ตรงนี้ได้อะคือมันจะต้อง ยังไงอะ อ๋อทุกคนผมรู้แล้วคือเราจะต้องตรงนี้หรือเปล่าต้องกระโดดหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมเข้ามาถึงตรงนี้แล้วโอเคมาทุกคนตอนนี้ก็คือผ่านจากด่านแล้วนะครับทุกคนมา โอเคมาทุกคนตอนนี้ก็คือ พยายามกระโดดก่อนนะอุ้ย เดี๋ยวนะเพิ่งสังเกตทำไมตัวละครผมเป็นอย่างนี้แล้ววะ ตอนแรกผมเนี่ยใช้เป็นตัวละครแบบตัวเล็กนะครับทุกคนตอนนี้คือแบบกลายเป็นตัวละครตัวนี้เป็นสัญญาณแบบตัวละครผู้ชายได้ไงก็ไม่รู้ แบบที่มันเป็นแบบที่ผมเคยแต่ปัจจุบันนะครับ เพิ่งสังเกตเห็นเลยเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่างน้อยมันก็เป็นตัวละครที่เราเคยแต่งอะเนาะไม่ใช่ตัวละครอื่นกันแล้วกัน โอเคมา เราออกมาจากตรงนี้ได้แล้วนะครับทุกคนแต่รู้สึกเหมือนว่าเราจะต้องทำภารกิจตรงนี้หรือเปล่า หรือว่าห้ามโดนสีแดงเมื่อกี้เราโดนสีแดงไง อุ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว หยุดรอไว้ก่อนเลยละกันเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะตุยก่อนได้ อ่ะ รอบนี้แหละรอดแล้ว ไม่ต้องกลัว โอเคมาทุกคนตอนนี้ก็คือ ออกมาจากตรงนี้ได้แล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าอุ้ย มีแสงเลเซอร์สีเขียวด้วยอ่ะทุกคน เราต้องระวังด้วยนะครับ รู้สึกว่าอาจจะไม่มีจุด save แล้วกันเนาะคิดว่าอาจจะไม่มีจุด save หรือเปล่า ตอนนี้คืออยู่ด่านที่9แล้วนะครับทุกคนรู้สึกว่ามันจะมีอยู่หลายด่านอยู่เหมือนกันนะ อ๋อนี่คือโดนได้แต่ว่าถ้าโดนเลือดเราจะลดไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับก็คือแบบว่า โดนแค่2รอบก็คือตุยแล้วนะครับใช่2รอบคือตุยเลย โอ้ย นี่ก็คือขึ้นมาเนาะทุกคนรู้สึกว่า เราก็ขึ้นมาตามทางตรงนี้นะครับทุกคนเราก็ต้องรอก่อนเนาะ ก็คือ โอเคมาทุกคนถึงแล้วนะครับโอเคมาตรงนี้ กดโนก่อนเนาะ เขาบอกว่าคุณชอบ Survival Game ไหม ไม่รู้ทุกคน อะไรอะ ออกไม่ได้ว่าออกไปคุณผู้ชมรู้สึกว่ามันจะออกไปไม่ได้ด้วยนะครับ มันมีตรงนี้อ่ะทุกคนนะผมไม่รู้ว่าผม ว่าต้องทำอะไรหรือเปล่าอ๋อนี่ไง เอ้า หรือว่าต้องรอก่อนหรือเปล่าประมาณนี้ทุกคนคือว่าอาจจะต้องรอน่าใช่นะครับทุกคนตรงนี้ก็จะมีแบบว่า ข้อความเร็วเลยเข้ามาด้วยนะ น่าสนใจน่าสนใจ เดี๋ยวซื้อกี่ Robux ถ้าแบบไม่เยอะนะไม่แพงเกินไปโอ้โห100 Robux แพงอยู่นะเอาทำเป็นเล่น เขาบอกให้เราเนี่ยไปหาจุด save ที่แบบ สถานที่ที่ปลอดภัย แล้วที่ไหนถึงจะปลอดภัยอะ ไม่รู้เลย เขาบอกให้เราเอาตัวรอดให้ได้นะครับภายใน30วินาทีของทุกคน เอาตรงเลยนะน่าจะได้อยู่แหละ ก็บอกว่ามันจะไม่เห็นเราก่อนละกันเนาะ โอเคตอนนี้คือเหลือประมาณ20วินาทีแล้วละครับทุกคนเฮ้ย ชิบหายแล้วกู จะรอดไหมเนี่ย ถ้าแบบผมเดินออกไปอ่ะผมอุ้ยโอ้โห แต่ไม่เป็นไรหรอกมั้งชื่อว่าเราอาจจะรอดก็ได้นะทุกคน3 2 1เนี่ย นี่ทุกคนเรารอดแล้วนะครับทุกคนโอเคโอ้ my god นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะครับทุกคน โอเคมา ข้างหน้านะครับคือทางออกแล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวเราออกไปก่อนเลยเนาะทุกคนเพราะว่า เราจะได้รอดปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ข้างล่างมีอะไรเอ่ยให้เราสไลด์โอ้โหสไลด์ลงไปด้วยนะครับโอ้โหเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวนะ โอเคกด place นะทุกคนกดเปิด มาทุกคนเปิดแล้วเนาะแต่รู้สึกเหมือนว่าเขาจะ ให้เราเนี่ยใช้ไฟฉายนะทุกคน เพราะว่ามันมืดมากๆเลย เราต้องใช้ตลอดนะครับเพราะว่าทางมันมืด เรามองไม่เห็นอะไรเลย รู้สึกว่ามันจะตามมาแล้วนะครับ โอ้โหแล้วมันทางตันอีก นี่ โชคดีนะที่แบบผมยังพอจุกมันได้อยู่นะครับทุกคน ก็ตอนนี้ก็คือ เฮ้ยทำไมทางมันตันจังเลยอะ ทางนี้ปะ เฮ้ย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 โอ้โห คนตอนนี้ก็คือรอดจากมันแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราเนี่ยก็เข้ามาตรงนี้แล้วครับทุกคนก็คือ รอดจากมันได้แล้วแหละทุกคนมา เข้าไปต่ออีกหรือปะโอเคไม่เอาทุกคนแสดงว่ามันต้องมีทางเราไปต่ออีกแน่ๆ อ๋อปีนกล่องขึ้นไปหรือเปล่าใช่ไหม อ๋อเนี่ยทุกคนมีบันไดให้เราปีนขึ้นไปอยู่โอเค อะไรเนี่ย นี่บอกต้องขับรถอะ โอ้โหแล้วเรา ก็ขับรถไม่เก่งซะด้วยไง โอ้โหตุยเลย ตุยเย่เลย มาทุกคน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง ทำไมมันไม่ โอเคมาทุกคน เราพยายามไม่พลาดแล้วกันเนาะ โอ้โห ทำไมมัน ไปช้าขนาดนี้ รีบไปเลยดีกว่า เออ อุ้ยอุ้ย เอา ทำไมอะ ทำไมเป็นอย่างเนี้ยทำไมรถมันเป็นอย่างเนี้ย โอเคมาทุกคน ก็ผ่านสักทีหนึ่งเนาะ มาทุกคนตอนนี้ก็คือผ่านจะด่านนรกได้แล้วนะครับ ทุกคน กว่าจะผ่านมาได้นะครับ ทุกคนมันไม่ได้ง่ายเลยนะ โอเคครับทุกคนมา รู้สึกว่าจะเป็นฟันนี้เกม4นะครับทุกคน โอเคมา ก็ เราต้องเข้าไปในหลุมนี้นะครับทุกคน โอเคกดสตาร์ทเลยเนาะ ไหนดูซิเป็นยังไง เฮ้ย